โอ
น้องอะไรอ่ะ
้ โอ้ ไม่เก่งเหรอคะไม่เก่งเหรอบีน่าโอ้
ไม่เก่งเลย
ใครอะลูกพูดถึงใคร บรู๊คลินเหรอคะ
<laughs>
ลินมั่วทุกอย่าง
มั่วเลยมั่วทุกอย่าง
ลินมั่วไปนี่ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปหมดเลย
โอ้ อ๋อที่นี่ไปนู่นด้วย โอ้
แล้วไม่เชื่อฟัง
นะ
หน้าไม่
บอกไม่เชื่อบีน่าเลยเหรออ
แล้วเพื่อืน
ม
สนิทของบุกลินคือว่า พี่ฮับเปอร์บุกลินติด บุกลินของพี่ฮับเปอร์อุ้ม
เหนือโอ
เอา พี่ฮับเปอร์อุ้มไม่ได้
้ ไม่ได้เลย
เลยอะ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอ่านตังไว้ตังไว้ทำอย่างนี้ตังไว้
มาเมาน้องชายเหรอคะ
ค่ะ
น้องชาย
น้องชายไม่เชื่อฟัง
ตีไปปุ๊บ มั่วไปทั้งหมดตี
มั่วทั้งหมดเลยบอกก็ไม่ฟัง
ไปหมดแต่ ไม่ได้เลยไม่เชื่อฟัง
ไม่เชื่อฟังบีน่า
แล้วก็เพื่อนสนิทของ
เพื่อนสนิทของใครคะ
บุกลินว่าชื่อพี่ฮับเปอร์แล้วพี่ฮับเปอร์
น้องลิน
เคยไปรักบุกลินตลอดเวลาเลยนะ
โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อแล้วหนูไป
พูดยาวเลย
ไหนหนู หนูเล่าป้าป้อมว่าหนูไปไหนนะไปนิวยอร์กเหรอคะ
นิวยอร์กก็คือมิกกี้แล้วก็มินนี่แล้ว
พูดดีๆสิคะ
บุกลินเอาดาบไปด้วยแล้วก็
โอ้เอาดาบไปด้วย
ใครเอาดาบไปลูก
มั่ วจะเป็นมิกกี้เอาบัมโมบีไปทิ้งเอาอะไรก็ไม่ไปทิ้งเลย
โอ
อ๋อ
้ ยาวมากเลย เป็นเรื่อง
มีแต่เรื่องบรู๊คลินเหรอคะแล้วบีน่าเป็นเด็กดีไหมคะ
อ้าว ดีไหมคะ
แหม
บีน่าแกล้งใครไหมคะ
ไม่แกล้ง
ไม่แกล้งเห็นไหมเป็นเด็กดีเห็นไหมคะ
ไม่แกล้งใคร
ไม่แกล้งใครเลย
บุกลิงก็กัดบุกลิงก็ผลักบุกลิงก็ดึงบุกลิงก็ผลักบุกลิงก็อะไรมั่วไปหมดเลย
โอ้ทั้งกัดทั้งผลัก มั่วเลยโอ้โหบรู๊คลินนี่มั่วจริงๆบอกไม่ฟังด้วยเหรอคะเด็กดื้อด้วยเหรอโอ้
เรียนเป็นเด็กดื้อ
กินข้าวเก่งไหมบรู๊คลินน่ะ กินข้าวเก่งไหมคะ
ยอมให้ป้อนยอมให้กินเองยอมให้ป้อนอยู่นั่นน่ะ
โอ้เหรอไม่เหมือนบีน่าเหรอ
แล้วหนูอะหนูไม่ต้องป้อนเลยเหรอคะ
หนูไม่ต้องป้อนเลย
หนูกินเองเหรอคะหนูทานเองเหรอคะ
กินทาน
โอ้
โอ้
เอง
หนูนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ยเห็นไหม เนาะ เก่งมากเลยป้อนก็ไม่ป้อน